อืม ช่วงนี้วรีรัตน์เขาเป็นอะไรนะ ดูแปลกๆไป อืม เรียกมาคุยสักหน่อยดีกว่า เป็นยังไงบ้างทานข้าวมาหรือยัง
ทานข้าวมาแล้วค่ะ
อืม แล้วช่วงนี้เราเป็นยังไงบ้าง
อืม ช่วงนี้ก็ดีค่ะ แต่ว่ามีเรื่องไม่สบายใจนิดหน่อย
อืม เรามีปัญหาอะไรหรือเปล่า เล่าให้คุณครูฟังได้นะ
อืม มีปัญหาแต่ว่าไม่อยากเล่าให้ใครรู้อะค่ะ
อืม เล่ามาได้ ครูสัญญาว่าเรื่องที่เราคุยกันในวันนี้คุณครูจะเก็บไว้เป็นความลับ จะมีแค่เราสองคนเท่านั้นที่รู้
อืม งั้นก็ได้ค่ะ ปัญหาของหนูก็คือว่า พอดีว่าหนูสอบติดครูแล้ว แต่ว่าเขาต้องใช้คะแนนสอบภาษาอังกฤษในการยื่น เพราะฉะนั้นก็ต้องไปสอบภาษาอังกฤษ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบภาษาอังกฤษ
อืม
แล้วก็ได้ข่าวมาว่าค่าสอบภาษาอังกฤษครั้งนี้มันแพงมาก ทางครอบครัวก็ได้ปรึกษากับครอบครัวแล้ว แต่ว่าทางครอบครัวไม่สนับสนุนเท่าไหร่ค่ะ
แล้วเราได้นอกจากครอบครัวแล้วเนี่ยเราได้ลองพูดคุยปัญหาเนี้ยกับเพื่อนสนิทหรือว่าคนใกล้ชิดคนอื่นๆบ้างไหม
อืม ก็ส่วนเพื่อนๆเขาก็ไปสมัครเรียนนะคะ คอร์สแพงๆ
อือฮึ
แต่ว่าทางครอบครัวไม่มีเงินให้หนูไปสมัครเรียนค่ะ
อ๋อ แล้วอ่ะโอเคปัญหาของเราก็คือหนึ่งเราเนี่ยไม่ชอบวิชาภาษาอังกฤษใช่ไหม
ค่ะ
สองทางบ้านเนี่ยอ่ามีเงินไม่เพียงพอที่จะมาสนับสนุนเราในการอ่าทั้งเงินไปสอบเงินค่าเดินทางอะไรทั้งหลายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคงั้น เออแล้วเราเนี่ยได้มีวิธีแนวทางแก้ไขอะไรเราได้ลองคิดไว้บ้างไหม
ก็คิดไว้ว่าจะไปสมัครหางานพาร์ทไทม์ทำค่ะ แล้วก็ลองศึกษาจาก YouTube ที่เขามีติวฟรีอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเท่าจากที่ครูฟังมาเนี่ยครูว่ามันเป็นความคิดที่ดีเลยนะที่หนึ่งเราจะไปหางานพาร์ทไทม์ทำใช่ไหมเพราะว่าหนึ่งเนี่ยเราก็จะได้มีเงินเพื่อที่จะเอามาเตรียมตัวสอบเอาไว้เป็นค่าใช้จ่ายในการสอบในการเดินทางครูว่ามันสามารถช่วยแก้ปัญหาได้เลยนะซึ่งเราเนี่ยต้องเริ่มจากที่ตัวเราก่อนคือเราก็ต้องมีเป้าหมายใช่ไหมว่าเราเนี่ยต้องสอบภาษาอังกฤษให้ได้โอเคเราก็ต้องทำตามเป้าหมายแล้วที่สำคัญเนี่ยเราเนี่ยต้องแบ่งเวลาให้ดีๆนะเราต้องมีเวลาพักผ่อนเวลาทำการบ้านอ่านหนังสือเพื่อที่ตัวเราเนี่ยจะได้ไม่เครียดจนเกินไปโอเคไหม
โอเคค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะใช้อ่าช่อง YouTube หรือว่าอินเทอร์เน็ตใช่ไหมในการติวช่วยติวสอบเนี่ยครูว่าอันเนี้ยมันก็ดีนะเพราะว่าครูเคยเห็นมาเนี่ยจากช่อง YouTube อะไรเงี้ยคือมันก็มีเยอะแยะให้เราเลือกเลยนะ
อืม ค่ะ
โอเค แล้วตอนเนี้ยเรามีเรื่องอื่นอีกไหมนอกจากเรื่องสอบ
อืม ไม่มีแล้วค่ะ
อืมแล้วตอนนี้รู้สึกสบายใจขึ้นบ้างไหมเอ่ย
ก็รู้สึกสบายใจขึ้นค่ะ ได้รับคำแนะนำของอาจารย์
เออ
แล้วก็หนูคิดว่าจะนำไปปฏิบัติค่ะ
โอเคถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีเรื่องอะไรไม่สบายใจน่ะอย่าเก็บไว้คนเดียวนะมีอะไรก็เอามาเล่าให้คุณครูฟังได้
ค่ะ
โอเค
งั้นไม่มีอะไรแล้วหนูขอตัวนะคะ
โอเคจ้า
ขอบคุณค่ะ
มองกล้อง สามสองหนึ่ง